สวัสดีค่ะ ชื่อโบนะคะเอ่อโบเป็นคริสเตียนเอ่อเป็นลูกพระเจ้ามาประมาณ เจ็ด ปีแล้วค่ะ ได้รับการทรงนำโดยพระวิญญาณผ่านทางคุณแม่แพนเค้กให้มาผูกพันตัวอยู่กับที่คริสตจักรน้ำองุ่นใหม่ ได้มารับไฟทุกอาทิตย์ แล้วก็ได้ไปที่กลุ่มเซลล์ด้วยนะคะ ก็คือขอบคุณพระเจ้ามากเลยนะคะ ที่ให้โอกาสโบได้มาแบ่งปันคำพยานในวันนี้ คือพระเจ้าอวยพรโบทั้งเรื่องของยอดขายเกิดขึ้นอย่างที่โบอัศจรรย์ใจอะค่ะ คือโบเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ ขายเครื่องประดับ แต่ที่โบขายอะค่ะ ส่วนใหญ่โบจะโฟกัสไปที่ตลาดต่างประเทศ ก็คือขายพวกอเมริกาอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะได้รับเงินเป็นเงินเหรียญเข้ามา คือโบเนี่ยขายมาประมาณ สี่ห้า ปีแล้วนะคะ ที่โบคิดว่าเป็นเพราะพระเจ้าช่วยเหลือโบนะคะ เป็นเพราะว่า สี่ห้า ปีที่โบขายของออนไลน์มาเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ที่โบได้รับยอดขายจะเป็นหนึ่งคนหนึ่งออเดอร์หนึ่งคนซื้อชิ้นสองชิ้นอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แต่พอโบมารับไฟที่โบสถ์นี้ใช่ไหมคะ ผ่านไปประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์โบก็ได้รับออเดอร์ที่แบบแปลกประหลาดเข้ามา ครั้งแรกนะคะหนึ่งคนสี่ออเดอร์หนึ่งร้อยหกสิบเหรียญโบก็ตกใจละสี่ออเดอร์สี่ชิ้นหนึ่งร้อยหกสิบเหรียญนี่คนเดียวซื้อนะคะ แต่โบก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องบังเอิญโบก็ไม่คิดว่าเป็นเพราะพระเจ้า เพราะว่าบางทีเราก็เอ๊ะหรือบังเอิญอะไรอย่างนี้ถูกไหมคะ พอครั้งที่สองค่ะ เรายังไม่แน่ใจอีกพระเจ้าก็ confirm ครั้งที่สอง หนึ่งคนซื้อเจ็ดชิ้นสองร้อยยี่สิบเหรียญ โบก็ตกใจละ คนเดียวซื้ออะไรตั้งเจ็ดชิ้นสองร้อยยี่สิบเหรียญอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ยังไม่รวมคนอื่นๆนะคะ แค่คนเดียวเงี้ยค่ะ แล้วโบก็ยังไม่แน่ใจอีก นี่สองครั้งยังไม่แน่ใจอีกนะคะ พระเจ้าก็ยัง confirm อีกครั้งที่สามนะคะ หนึ่งคนซื้อยี่สิบชิ้น <laughs> ยี่สิบชิ้นเป็นเงินหกร้อยเหรียญ บังเอิญหรือเปล่า ดูสิ ดูแบบยังยังไม่ยอมเชื่อว่าเป็นเพราะพระเจ้าช่วยเราอะค่ะ แล้วพอครั้งที่สี่พระเจ้า confirm อีกหนึ่งคนเนี่ยซื้อยี่สิบแปดชิ้น เป็นเงินแปดร้อยเหรียญ แล้ววันนั้นนะคะโบได้มีโอกาสมาเซลใช่ไหมคะ คุณแม่ก็บอกว่าให้แบ่งปันคำพยาน จะได้เป็นพระพรให้กับพี่น้องอะไรเงี้ยค่ะ แต่โบก็แบบไม่ได้จับไมค์พูดไม่ได้ไม่ได้แบ่งปันเลยค่ะ แล้วคุณแม่ก็บอกว่าถ้าพระเจ้าอวยพรเราเราต้องขอบคุณพระเจ้านะลูก พระเจ้าจะได้อวยพรเราอีกอะไรเงี้ย เราจะได้หนุนใจพี่น้อง โบก็นึกในใจตอนขับรถกลับบ้านนะคะว่าโอเค ขออีกครั้ง <laughs> ถ้าพระเจ้า confirm ลูกอีกครั้ง ลูกจะขอเป็นคำพยานให้กับพระเจ้าถวายเกียรติพระเจ้า คืนนั้นนะคะ กลับไปหนึ่งคนซื้อสามสิบแปดชิ้น หนึ่งพันสองร้อยเหรียญ โห คือแบบโบโบไม่สามารถพูดเป็นอย่างอื่นได้อะค่ะว่าแบบไม่ใช่พระเจ้าช่วยโบอะค่ะเพราะว่าโบไม่ได้ปรับปรุงร้านไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วแบบ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาไม่เคยมีออเดอร์แปลกประหลาดแบบนี้ค่ะก็ขอขอบคุณพระเจ้าที่ช่วยเหลือโบทางด้านนี้นะคะก็อยากจะหนุนใจพี่น้องที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าหรือพี่น้องที่มาใหม่วันนี้นะคะพระเจ้าเป็นพระเจ้าองค์เดียวที่รักเราและไม่ได้ต้องการหัวหมูไม่ได้ต้องการไข่ไก่อะไรจากเราเลยนะคะพระเจ้าต้องการเพียงแค่ความรักที่เรารักตอบกับพระเจ้าแค่นั้นเองค่ะแล้วก็พระเจ้ามีจริงนะคะแล้วก็พระคัมภีร์เนี่ยเป็นเรื่องจริงนะคะมีหลักฐานยืนยันทางโบราณคดีทางประวัติศาสตร์เยอะแยะมากมายมีเรือโนอาห์ที่ถูกค้นพบที่ยอดเขาอารารัตประเทศตุรกีมีแผ่นจารึกของโมเสสที่เขาค้นพบมีทุกอย่างที่เขาพิสูจน์มาแล้วว่าพระคัมภีร์เนี่ยไม่ใช่เรื่องหลอกลวงแต่เป็นสิ่งที่เหมือนประวัติศาสตร์อะค่ะสิ่งที่เราเชื่อกันเนี่ยเป็นเรื่องจริงแล้วก็อยากจะหนุนใจพี่น้องที่ยังไม่ได้รับเชื่อนะคะอยากให้มาเป็นลูกพระเจ้าด้วยกันพ่อคนนี้รอลูกกลับบ้านอยากจะอวยพรลูกทุกคนอยู่นะคะขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าถวายเกียรตินี้แด่พระเจ้าค่ะ
ขอบพระคุณมากครับที่ฟังคำพยานที่พี่น้องได้ยินและหนุนใจพี่น้องให้ แสวงหาพระเจ้าพี่น้องครับอยากเชิญพี่น้องมาเป็นบุตรของพระเจ้าเมื่อพี่น้องเห็นดอกไม้สวยๆในโลกเห็นภูเขา เห็น ดวงดาวในท้องฟ้าเห็นความสวยงามในโลกนี้พี่น้องก็รู้อยู่แล้วว่า ไม่มีทางเลยที่สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นโดยบังเอิญมีผู้ออกแบบวันหนึ่งผมยืนอยู่ที่ทำงานที่คลินิกของผมแล้วมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นต้นไม้นานาชนิดแล้วผมก็คิดในใจว้าวสิ่งนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงโดยบังเอิญ มันเป็นไปไม่ได้ต้องมีผู้ออกแบบอยากหนุนใจพี่น้องให้กลับมาหาพระเจ้าผู้ทรงสร้างพี่น้องขึ้นมา พี่น้อง ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตพระองค์เป็นพระเจ้ามาเกิดในโลกนี้และสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อเอาความบาปเอาความเจ็บป่วยความยากจนออกจากชีวิตของพี่น้อง หนังสือสองโครินธ์บทที่แปดข้อเก้าบอกว่าเพราะท่านทั้งหลายรู้จักพระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้าของเราแล้วว่าแม้พระองค์มั่งคั่งพระองค์ก็ยังทรงยอมเป็นคนยากจนเพราะเห็นแก่ท่านทั้งหลายเพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนมั่งมี ผมเชื่อว่าเมื่อท่านต้อนรับพระเยซูเข้าไปในชีวิตความบาปจะได้รับการยกโทษความเจ็บป่วยจะออกไปความยากจนหนี้สินจะออกไปพระเจ้าจะดูแลท่านอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นภายในคืนเดียวหรือวันเดียวแต่พระเจ้าจะค่อยๆเคลื่อนท่านเข้าไปสู่ดินแดนหรือชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ถ้าท่านอยากต้อนรับพระเยซูอธิษฐานว่าตามผมข้าแต่พระเจ้า ลูกเป็นคนบาป พระองค์เนรมิต สร้างลูก ลูกขอมอบชีวิต ให้แก่พระองค์ ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตณบัดนี้ มาเป็นจอมเจ้านาย มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ขอพระเยซูยกโทษบาปให้ลูกด้วย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกจะเดินกับพระองค์ ด้วยความเชื่อ ด้วยความรัก ขอสิ่งดีจากสวรรค์ ลงมาบนชีวิตของลูก ลูกจะกลับใจ จากความบาป จากสิ่งไม่ดีทุกวัน ขอพระองค์สอนลูก ขอพระองค์นำพาลูก ไปพบคริสตจักรที่ดี ผู้เลี้ยงที่ดี สอนลูกเมื่อลูกอ่านพระคัมภีร์ เติมลูกให้เต็มด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ประทานพระคุณให้แก่ลูก ลูกขอติดตามพระองค์ตั้งแต่วันนี้ จนกระทั่งลูกไปสวรรค์ ในนามพระเยซู เอเมนสรรเสริญพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องครับขอพระเจ้านำทางปกป้องพี่น้อง ขอสั่งให้สิ่งชั่วร้ายผีร้ายวิญญาณชั่วคำสาปแช่งโรคภัยไข้เจ็บความยากจนจงออกไปจากชีวิตของพี่น้องและ พี่น้องจะเป็นพระพรแก่คนมากมายเจริญรุ่งเรืองแข็งแรงเกิดผลเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าในนามพระเยซูเอเมน พบกันในคำสอนหรือพบในงานฟื้นฟูนะครับ พระเจ้ารักพี่น้องมากนะครับมั่นใจว่าพระเจ้ารักพี่น้องและขอพระเจ้าอวยพรครับ